รักคนชื่อตู่ ตู่ไม่ใช่ดารา ตู่นั้นก็มีชื่อว่าประยุทธ์ จันทร์โอชาฉันรักคนชื่อตู่ ผมกล้าท้าเลยให้กกต.มาแล้วจะดังทั้งประเทศคือพรรคของเรา ผมแก้กฎหมายข้อนี้ได้ผมดูมาแล้วผมถึงพูดอย่างสุริยะรุ่งเรืองกิจบอกไปยังญาติมิตรคนดีของเราอีกทางหัวหน้า น้องเรานั้นหนุ่มและสาวรักท่านอุตมะคนดี ว่าไง ไอ้พรรคที่จะแพ้ลาบคาบ ก็จะต้องหาเรื่องให้ ว่าในกรุงศรีวิไลมาปราศัยอย่างน้อยอย่างนี้ ก็พรรคของคุณไม่มีบุคลากรที่มีคุณค่าเหมือนกรุงศรีวิไลไง แต่มาเดี๋ยวนี้เขาก็เงียบฉี่ไป พรรคใหม่พลังประชารัฐบอกกันชัดๆกำลังแซงหน้าไป ท่านครับ ผม นึกตรงนี้ ผมนึกตรงนี้ ผมไม่มีดนตรีไม่มีความผิด ไม่มีดนตรีไม่มีความผิดแล้วผมนึกตรงนี้ครับอย่าง